ไม่ก็ยังดีไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บ นะครับ ไปที่จังหวัดสุพรรณครับ กล้องวงจรปิดจับภาพหนุ่มขับรถเก๋งชนท้ายรถกระบะ พลิก เจ็บหลายรายเลยครับที่จังหวัดสุพรรณบุรีพันตำรวจตรีชามินคล่องแคล่วพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรอู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุรถเก๋งชนท้ายรถกระบะแล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บหลายรายที่บนถนนมาลัยแม่น บริเวณ หน้าปั๊มน้ำมัน คงทองทิพย์ ตำบลกระจันอำเภออู่ทอง จึงไปตรวจสอบ พร้อมหน่วยกู้ภัยครับที่เกิดเหตุพบรถกระบะยี่ห้ออีซูซุสีเทาหมายเลขทะเบียนบใบไม้ต่อเต่า 4022 จังหวัดสุพรรณบุรีเสียหลักพลิกตะแคงอยู่ สภาพเนี่ยกระจกข้างหลังเนี่ยแตก นะครับ หลังคายุบล้ออะไหล่นี่กระเด็นหลุดออกไปอยู่ที่หน้าร้านสะดวกซื้อเลยที่ด้านท้ายของรถกระบะมีรอยถูกชนบุบห่างไปประมาณ50 เมตรพบรถยนต์เก๋งยี่ห้อ MG สีเหลืองหมายเลขทะเบียนขไข่ขไข่ 6414 จังหวัดเชียงรายจอดอยู่หน้ารถมีรอยชนพังยับ ป้ายทะเบียนเนี่ยหลุดตกอยู่ข้างรถกระบะ ที่เกิดเหตุ มีผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวน4รายทราบชื่อ ว่านาย อิสรภักดิ์ ใจจางอายุ31 ปี นะครับอาศัยอยู่ที่บ้านเลขที่ 41 หมู่ที่ 2 ตำบล ห้วยอ้ออำเภอรองจังหวัดแพร่ มีอาการสลึมสลือคล้ายคนเมาครับเป็นคนขับรถยี่ห้อ MG เนี่ยนะครับนอกจากนี้ยังมี คนในรถยนต์กระบะได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยทราบชื่อต่อมาว่าเด็กหญิงรุจิลาบุรัตน์อายุ2 ขวบเด็กหญิงสุจิตรา สังทองอายุ8 ขวบและนางจรัญสุขสำราญอายุ35 ปีเป็นมารดา นะครับจึงนำตัวส่งโรงพยาบาล วิภาวดีปิยราช จากการสอบสวนนายไพบูลย์สังทองอายุ42 ปี บ้านอยู่ที่ตำบลหัวโพอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีคนขับรถกระบะ กล่าวว่าก่อนเกิดเหตุ ได้ขับรถพาหลานสาวไปหาหมอพร้อมกับภรรยาและลูกสาวรวม4 คนและกำลังจะขับไป ให้ช่างเนี่ยซ่อมไฟหน้ารถที่ตำบลมะขามล้ม อำเภอบางปะม้าเมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุครับจู่ๆได้ยินเสียงตูมนึกว่ารถยางแตก แล้วภาพก็ตัดไปมารู้ตัวอีกทีเห็นรถพลิกคว่ำตะแคงจึงรีบพาภรรยาและลูกและหลานออกมาจึงรู้ว่าถูกชนท้ายพลิกตะแคงพังเสียหายจากการสอบสวนคนขับ MG คู่กรณีไม่ยอมพูดจามีลักษณะคล้ายคนเมาหรือมึนเมาอะไรบางอย่างจากนั้นกู้ภัยก็รีบพาตัวส่งโรงพยาบาล อย่างไรก็ตามครับทางเจ้าหน้าที่ได้ตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ของคนขับรถเก๋ง MG ไว้เป็นหลักฐานเพื่อดำเนิน การตามกฎหมายต่อไปจากการตรวจ สอบจากภาพกล้องวงจรปิดเนี่ยพบว่าในขณะที่รถกระบะขับมาตามถนนมีรถเก๋งขับตามหลังมาด้วยความรวดเร็วแล้วก็พุ่งชนท้ายจนรถกระบะเนี่ย พลิกคว่ำเคราะห์ดีไม่มี ใครเสียชีวิต นะฮะ ภาพวงจรปิดเขาก็จับไว้ได้งานนี้ก็นำมาเป็นหลักฐาน เกี่ยวกับการดำเนินคดีต่อไปนะครับ อันนี้เป็นกรณี อุบัติเหตุที่จังหวัดสุพรรณ ดีผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบีเฮิร์บโรบินสันไลฟ์สไตล์บาติกอินเตอร์เทรดนวรัตน์รุ่งเรืองทานสปอร์ตหิมวันกันช่างตำนานชนเต็มเตาหมูกระทะ ซูมรีสอร์ทบุรพาการยางพาดา10 เดย์แล้วก็ ร้าน ปักหมุด บอวิน นะครับปักหมุดนะ